นะครับ หมูพันตับ เห็ดเข็มทองครับ นะครับแซ่บๆน้ำบานnonghanนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมบ่าวnonghan ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวnonghanอีกเช่นเคยครับ เพิ่มเติมด้วยความสัก วันนี้บ่าวnonghanได้ ตับ หมู พันตับ กับเห็ดเข็มทองมาสู่พ่อแม่พี่ป้าน้าอาแซ่บๆน้ำบ่าวnonghanนะครับ ผักกับเราก็มีผักสลัดมะเขือพวงครับ มะเขือ เปราะ ผักสลัด แล้วก็อะไรนะเนี่ยผักกาด กะหล่ำแตงถั่วหน่อไม้ผักกาดดองนี่ครับ เยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้ ก็ เชิญพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ มาแซ่บๆน้ำบ่าวnonghanนะครับ มาดูน้ำจิ้ม แจ่วของเราเลยครับ นี่ครับ เข้มข้นเลยครับ สีมันจะออกดำๆนะครับ เพราะมันผมใส่น้ำมะขามนะครับ ไม่ได้ใส่มะนาวนะครับ มันก็จะออกเป็นสีดำๆใช่ไหม แซ่บ ขนาดเจ้า นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราก็มาลุยเมืองลุยกันนะครับ คำแรกเลยครับ ตับครับ เห็นไหมครับ แซ่บขนาดเจ้า ครับ หมูพันตับ เห็ดเข็มทองครับ นะครับแซ่บๆน้ำบานnonghanนะครับ แซ่บขนาดเจ้า ตักราดไปเลยครับนี่ เป็นไงครับสีสัน เอานะครับ มาครับมาครับ กำลังแซ่บๆเลยครับ มาแซ่บๆน้ำบางnonghanนะครับ เราน้ำจิ้มราดไปนะครับ แซ่บขนาดเจ้า จำเข้าไปครับ หน่อไม้ไม่รู้หน่อไม้อะไรนะครับ แซ่บขนาดเจ้า ครับ เผ็ด ครับ ลองมาชิมเบิ้งครับ จิ้มให้จำ แซ่บขนาดเจ้า เผ็ดแล้วครับ เผ็ดไปยัง นะครับ มาครับ กำลังแซ่บๆ นะครับ กินหมดไหมเนาะ ได้ยังกินกันเนาะครับ ถ้ายังไม่มีก็มาเด้อครับ โอ้ คำใหญ่ ตัก คำใหญ่มาก เกือบไม่ลงครับ คำใหญ่มาก ตอนใหญ่มากๆ เลยครับ กัดไม่ลงครับ เกือบข้ามไม่ได้ ตอนใหญ่มาก นะครับ จ้ำเข้าไปครับ คำใหญ่มากมาก เคี้ยวกว่าจะหมด ตอนนั้นอย่าเลือกไป ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าว nonghan คลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมบ่าว nonghan นะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ